ทีมเจ้าบ่าวทีมเจ้าบ่าว เฮึบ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  ก็จะมีนู่น นะ บอสนุบอสแนนนะครับนะแล้วก็แอตต้าเดินตามมาข้างหลัง เฮ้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  มาแห่ขันหมากด้วยคนเด้อค่ะครับผมขอบคุณพี่รักจังนะครับ ไปแล้วขบวนขันหมาก เข้าบ้านเจ้าสาวไปแล้ว เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในนะ โอ้ <laughs> ทีมเจ้าบ่าวคนนี้คุ้นๆนะครับ นี่ก็ลุงพลแล้วครับนะอาสาถือร่มให้เจ้าบ่าวนะครับ นะมาด้วยชุดแฟนซีวันนี้นะ นี่มาแล้วนะ มีซองมาแล้ว คู่หูรีอานะครับพี่สู้พี่ต้านะครับ เอาถือนี่พี่จะถ่ายคลิป ก็จะมีพี่สาวนะครับพี่สาวของเจ้าสาวเนาะ นะฮะ เขาเรียกอะไร
ล้างตีนเขย
อ๋อล้างเท้าเขยใหม่นะครับ ไหนรองเท้าอยู่ไหนฮะ <laughs> รองเท้าอยู่ไหนฮะ โอ้ยว่าจะคว้ารองเท้าซะหน่อยไม่ได้แล้ว มาไม่ทันทีมเจ้าสาวเพราะว่านี่คนจองทีมเจ้าสาว มาไม่ทันนะครับ มา ไม่เกี่ยวนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีนะครับ เข้าไปแล้วนะครับนี่ ประตูถัดไป แม่สวัสดีครับ